สวัสดีครับพี่น้องครับ พร้อมแล้วยังพี่น้องตอนนี้ฝนตกแล้วนะนะครับผู้ใดบ่ทันพร้อมก็เร่งมือเฮ็ดนะครับ รอบ นะครับถึงเวลาใกล้เวลาแล้วมันถึงเวลา <laughs> บ่น้ำบ่ทันมา ใกล้เวลาแล้วนะครับ อันนี้เป็นลูกที่ ห้าหก เจ็ดลูกที่เจ็ดที่บอนูเฮ็ดอ่ารอบใหม่นะครับ กะเข้าใจนะครับว่าหลายคน คิดว่ารอบใหม่เนี่ยมันเฮ็ดยากและมันบ่ทนนะครับ ไอ้เรื่องบ่ทนนี่ผมเถียงใจขาด <laughs> นะครับเพราะว่ายังสภาพดีทุกลูกที่เฮ็ดปีกาย อันนี้ก็เฮ็ดตั้งแต่ปีกายคือกันแต่ว่าบ่ได้ใส่ง่าบ่ได้ใส่งาน กะ มื้อนี้ สิมา บอกเคล็ดลับ อีกอย่างหนึ่งในการ สานง่านะครับแต่ว่าตอนนี้ยังเฮ็ดบ่ทันแล้ว ยังเหลาง่าอยู่ บัดนี้สิมาบอกเทคนิคอันนึงนะครับ ไม้แต่ปีกาย ครับมันแห้ง เป็นไผ่สร้างนะครับ มันบางนะ เนื้อมันสิหน่อยนะครับเนื้อมันบาง ไผ่สร้างเนี่ย ที่มันต่างเขาคือว่ามัน ไอเรื่องงอมันงอบ่ได้ดีนะครับแต่ว่าเฮามาเฮ็ดรอบเนี่ยเฮาบ่ได้งอ มันแข็งแรงแข็ง ยิ่งเป็นไม้แห้งแล้วจังซี่นะครับ เวลาเฮาเหลาอ่ะบอกได้เลยว่า ปานมีดโกนนะครับ ผ่าที่เฮาห้องเนี่ย บาดขาดเบิดนะครับบาดนิ้วเฮาพอ ก็สิมาแนะนำเทคนิค ดีๆนะครับคือว่า ในการก่อนเฮาสิผ่าก่อนเฮาสิเหลานะครับเฮาแช่น้ำแช่น้ำอันนี้ของผม เฮ็ดง่านะครับผมก็ ตัดออกมามาแช่น้ำแล้วก็ผ่า ผ่าแล้วแช่น้ำไว้จังซี่ นะครับมันสิเฮ็ดให้ไม้มันอ่อนลง แล้วมันสิบ่บาด ครับมันสิบ่คมปานใด ถ้าบ่แช่นี่โอ้โหนะครับพี่น้องปานมีดโกนนะครับเหลาบ่ได้มีดก็เบิดไวนะครับ มีดก็เบิดคมไว นะ จังซี่นะครับเหลาออกมาแล้วเฮา เฮาสามารถขูดได้อีก นะครับมันขูดง่ายกว่าเฮาสิเหลาแบบแห้งนะ แช่น้ำก่อนพี่น้องครับแช่น้ำผ่าแช่น้ำไว้ ตัดออกมาเป็นท่อนเป็นท่อนที่เฮาต้องการเฮาแช่น้ำไว้แล้วเฮามาผ่า ผ่าแล้วเฮาก็แช่น้ำไว้อีกนะครับแล้วเฮาก็นั่งเหลา เหลาเสร็จแล้วเฮาไปตากแดด นี่นะครับเดี๋ยวให้บ่นู เหลาเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวสิมาบอกเทคนิค ในการสานง่า เดี๋ยวผมเหลาสี่ลวดเอ้ยสี่รอบสี่ง่าแล้วนะครับเดี๋ยวสิมาบอกเทคนิคในการ อ่า สานงาเป็นการสานสองเส้นนะครับ ถ้าผู้บ่สังเกตบ่ฮู้นะครับเดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้เบิ่งให้ผมเล่าก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลอบ ของปีกายนะครับว่ามันอยู่ในสภาพใดผ่านมาหนึ่งปีนะครับมันสิ ผุพังอีหยังคือจังเฮา ย้านบ่นะครับหลายคนย้านนะเพราะว่าลอบแบบนี้ถ้าเฮ็ดบ่เป็นมันหลวมนะครับ ถ้าเฮ็ดเป็นแน่น สี่ปีห้าปีใส่ลงไปเถอะครับ บ่คือลอบพลาสติกลอบพลาสติก ปีเดียวเตะลงทงนะครับ พลาสติกมันสิอ่อนพี่น้องเวลาเราไปใส่เราขัดไม้ขัดหยังจังซี้พลาสติกมันสิบุ้มเข้านะ ถ้ารักษาบ่ดีคือ บ่ทน กะบ่สมภาษาเฮ็ดเอาพี่น้องครับคันอยากได้ลอบมันบ่สมภาษาเฮ็ดเอา ลอบไม้แบบนี้นะครับ ครับพี่น้องครับมาเบิ่ง หลายคนว่ามันสิมันห่างไว้นะครับ ผมก็ยังใจขาดว่ามัน มันบ่ห่างไว้นะ มันยังอยู่ในสภาพแน่น ก็สิโคลงเคงนิดๆนะครับแต่ว่าถ้าลงน้ำไม้มันขยายตัวขึ้นมันก็แน่นคือเก่ามันนะครับ หน้าก็ยัง หน้านี่ผมตึงไม้นะครับผมตึง ผมตึงไม้ มันแข็งนะครับ วิธีตั้งหน้าตั้งง่ายๆนะครับเอาให้แข็งนะครับ ยึดเส้นหน้าให้แข็งเส้นหลังก็อ่อนลงบ้างแต่ว่าเป็นหยังแต่ว่าข้างหน้านี่ ดึงให้ตึงนะครับ แล้วง่ายมันสิเป็นสปริงได้ เดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวปีนี้ผมว่าผมสิ เฮ็ดรอบอันนี้ ให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงนะครับ รอบปลารดรอบปลารดรอบปลาหลาด ถ้าเป็นของปลารดอีนี้นะมันจะยาวกว่านี้นะ มันยาวประมาณกี่นะครับของปลารดนะแต่ว่าวงซ้ำนี่ วงซ้ำกันนะครับ ตัวนี้ผมเฮียนมากว่าใส่ปลาหลาด ปลากระทิ่งนะนะ เลยว่า ถ้าใส่ปลาหลาดเชื่อเอามันสั่นก็ได้แล้วว่านะครับอาจารย์แล้วว่าไปสอนแล้วว่า เอาแค่นี้ก็ได้ถ้าใส่ปลาหลาดนะ แล้วจะใส่ปลารดนะเห็นมันยาวประมาณพี่นะครับ แต่ก็เฮ็ดคือกัน เฮ็ดคือกันเลย เฮ็ดปีนี้ผมว่าผมสิเฮ็ดอีกลูกนึงนะครับผมมีแล้วลูกนึงเป็นสองลูกเฮ็ดอีกลูกนึงเป็นสามลูก ก็ น้องวันนี้เราไม่ผมตัดขนมมาไว้แล้วนะครับเดี๋ยว พาพี่น้องไปเบิ่งขนม ผมตัดขนมมาไว้แล้วเออเนี่ยนะครับ เราพลาสติก พี่น้อง มัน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 บ่ทนคือว่า ผมบ่ใส่แล้วนะ <laughs> คือว่ามันห้อยอยู่ซื่อ ผมบ่ได้ใส่แล้ว เวลาเราใส่อะนะครับเราเอาไม้เราเอาไม้ขัดแม่นบ่ เราเอาไม้ขัดจังซี่นะครับ มันบีบตัวเนี้ยมันบีบเข้า มันเฮ็ดให้ลอบมันเสียทรงง่ายนะครับมันก็เลยผมเลยว่า โอสมภาษาเฮ็ดลอบใหม่เอาซะนะครับสำหรับพี่น้องที่อยากใส่ปลากดปลากระแยงนะ แต่ว่าถ้าใส่ปลาเข็งก็เอาแล้วตามสบายนะครับเพราะว่าปลาเข็งมันหอดยามลงมันก็ลงมันก็เข้าคือเอาจังได๋ก็เข้า มันบ่ทน มันบ่ทนนะครับมันบ่คือลอบไม้ นั่นล่ะเดี๋ยวไปเบิ่งผมตัดขนมลอบมา เนี่ยครับผมตัดขนมลอบมาไว้ มาวงไว้แบบนี้ วงไว้ก่อนครับ ผมบ่ทันตัดออกจากกันนะ เครือยาวๆมาเลย ก็มาวงไว้ได้เนี่ยให้มันให้มันเป็นวงไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเฮามา ให้มันหมาดตรงนี้หน่อยเฮามา ดัดแล้วก็วัดขนาดรอบวงมันแล้วก็มัดไว้อีกทีนึงนะครับแต่ตอนนี้เฮ็ดให้มันเป็นกลมจังซี่เลย เอามาโคดไว้จังซี่ก่อน ต้องรีบฟ้าวตัดนะครับพี่น้องถ้าสิเฮ็ดนะ เริ่มได้แล้วนะครับ เริ่มตัดขนมมาไว้ให้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวน้ำมาใส่บ่ทันบ่ได้ใส่ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ ที่ผมสิมาแนะนำในคลิปนี้นะครับคือ การ สานงานะครับ สานงานี่คุยกันหลาย หลายช่องหลายคลิปนะครับ อ่า วิธีการถักอันหมู่นี้ก็มีหลายแล้วนะที่ เขาเจ้าสอนกันไว้นะครับอันนี้ก็ถักแบบ ถักแบบบ่นุนะก็ถักง่ายๆนะครับก็ ก็อยู่อยู่ถักจั่งใดก็อยู่อันนี้มันขยับได้นำพร้อมนะครับ ถ้าสมมุติว่าตามันถี่มันห่างเราสามารถขยับได้เล็กๆน้อยๆได้อยู่นะครับบ่ได้ฟิตเปรี๊ยะขนาดขยับบ่ได้อิหยังเลยนะ อ่ะนะครับมาเบิ่งที่ผมสิแนะนำนะครับ พี่น้องสิเห็น เชือกเส้นนี้บ่ครับ นะครับโตอยู่ข้างในเนี่ย อาจารย์เราบอกว่า บางคนนะครับบางคนมาสานผีเลยเด้ บางคนมาสานผีเลย นะครับสานไว้ปลายเลย บางคนก็สานไว้ประมาณนี้ บางคนสานประมาณนี้นะครับแต่อาจารย์ พญสอนเราบอกผมปีกายนะครับ ผมก็เลยว่า รอบลูกเนี่ยผมสิเฮ็ดแบบอาจารย์บอกนะครับ เชือกเส้นหลังสานอยู่กลางเลย เห็นบ่พี่น้อง อันนี้อันนี้ตัวข้างหน้านะครับแล้ว ที่เฮาบักไว้เนี่ย เฮาอย่าบักหลายนะครับให้มัน บักให้หัวมันโผล่น้อยๆนะครับบ่ต้องให้หัวโผล่หลายนะ บักให้หัวโผล่น้อยๆแล้วเชือกเส้นหลังนี่สานอยู่กลางเลย จังซี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผม เวลาเฮาเวลาเฮาเฮ็ด งานะครับเฮาก็ เฮาก็มีไม้แบบจังซี่เลยเอาจังซี่เลยนะพี่น้องนะมันจัง ได้มาตรฐานนะครับ เอาเฮ็ดไม้แบบจังซี่เลย เฮาก็สานตามไม้แบบ นะครับ สำหรับลอรูนี่เอาสาย พี อี เลยนะ สาย พี อี แปดสิบนะครับ สายใหญ่ๆจังซี่เลย กระปูมันชอบกัดขาดนะครับ <laughs> ก็เลยเอาสาย พี อี ความดีของสาย พี อี คือว่ามัน มันบ่ยืดพี่น้องมันมันมันดึงบ่ยืด นะครับ แล้วก็มันดีเอาลองเบิ่งนะครับสำหรับลูกนี้บ่ต้องไปหาได้ ไปหาได้ก็บ่มีนะ เดี๋ยวผมสานแล้วเดี๋ยวสิใส่พี่น้องเบิ่ง นี่เด้อพี่น้องเด้อ สานแค่นี้พอนะครับเหลือปลายไว้นะครับ บ่ต้องไปสานสุดฮอดปลายนะ เอาแค่นี้นะครับ อ่าง่าเฮาสิบห้าเซน เฮาก็สาน สานเส้นที่สองเอาแค่ครึ่งหรือ ค่อนไปทางปลายจักหน่อยก็ได้แต่ว่าอย่าไปหลายนะ เอาแค่หน่อยเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวประกอบให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิ มุมมันสิหลบมันสิหลบเสือกเส้นนี้นะครับ มันสิบ่ค่อยเห็น อ่ะ อ่ะนะครับเบิ่งอยากให้พี่น้องเบิ่งอันนี้นะครับเวลาเราดึงขึ้นมานะ ตอนนี้ใส่ง่านะครับเรามัดทั้งล่างแล้ว เบิ่งตรงนี้นะครับ เวลาเราดึงขึ้นมาเนี่ย จะเห็น นะครับ นี่นะครับเอามาไว้รอบนี้ แบบนี้เลยนะพี่น้องนะ มัดให้แน่นแบบนี้เลยนะครับ เอาให้สุดจังซี่เลย ครับพอเราพอเราตั้งแล้วนะครับมัดทั้งหน้ามัดทั้งหลังแล้ว เราก็สิมาเบิ่งศูนย์กลางมัน นะครับศูนย์กลางอยู่ไม้เส้นนี้นะครับ ปากง่า ปากง่าหน้าก็สิอยู่จั่งซี้บ่ฮอด บ่ฮอดอันนี้บ่ฮอดไม้กลางนี่นะ อยู่เยื้องๆออกมาทางนอกนะครับ ข้างล่างคือกัน ครับ อันนี้คือดูกลาง โอ้โอ้โอ้นี่คือดูกลาง ปลายง่าก็สิอยู่นี่นะครับบ่บ่ได้มาฮอดดูกลางคือจั่งง่าในจั่งซี้นะ เห็นบ่เห็นง่าในบ่ครับง่าในมันสิอยู่ดูกลางพอดี ปลายง่าชนกันบ่เปิดปาก แล้วเราก็สิมามัดนี่นะครับ มัดจัก สามสี่ จุดนะครับ เนี่ยมัดนี่ไว้ มัดใส่หลักข้างในไว้ นะครับมัดใส่หลักข้างในไว้จั่งซี้ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับมัด ข้างละ สามสี่ จุดก็ได้นะครับเดี๋ยวมัดแล้วเดี๋ยวให้เบิ่งอีกเทื่อนึง นี่นะครับพี่น้องครับ ถ้าเราถักแค่เชือกแค่ตรงกลางไม้ที่เราเฮ็ดเอ่อ สี่ง่านะครับมันเราก็สิเห็นแค่นี้ เห็นแค่นี้นะครับเห็นเชือกแค่นี้ แต่ถ้าเราถักไปทางปลายนะครับมันสิเห็นเลย ขวางข้างนงเลยนะครับมันสิเห็นขวางคงนงเลย เอาเอาพ่อใหญ่สอนแล้วว่าแล้วเลยว่าสานแค่ครึ่งเดียว อย่าสานไปปลายมัน ปลายมันจงไว้เลยนะครับ เราก็สิได้รอบแบบนี้ อันนี้มัดแล้วเรียบร้อยนะครับ ลูกนี้ ยังบ่มีเจ้าของนะครับอาจสิใส่เอง <laughs> นะครับ สวยงาม ลูกลูกนี้ผมเฮ็ดแบบ ประณีต เฮ็ดแบบเป็นมาตรฐานไปเลย แบบใหม่นะพี่น้อง วงรอบหนึ่งเมตรความสูง ความยาวนี่เก้าสิบเซนนะครับเพราะว่าหยังเพราะว่าเอาใส่ลังได้นะครับ ถ้าเฮ็ดใส่เนี่ยใส่ลังได้ส่งได้ ส่งไปขายทางอื่นก็ได้ แต่เฮ็ดยาวเมตรหนึ่งใส่ลังบ่ได้ มันก็ไปยาก งามแข็งแรง ทนทานเลยนะครับ กรงนี่กรงนี่ใส่ไม้ค้ำสองคู่เห็นบ่นะครับ เวลามันถึงน้ำไม้ที่เราเฮ็ดขนงน่ะมันสิยืดขึ้นตามไม้อันเนี้ย กระดูกมันเนี่ยมันใส่กระดูกมันกับสี่รอบเนี่ย มันสิพยายามดึงขึ้นมานะครับ พอมันถึงน้ำปุ๊บถ้าเราบ่มีไม้บ่มีไม้ตัวเนี้ยดึงไว้ มันสิโยด หลังมันสิโยดขึ้น มันสิเสียทรงครับแบบนี้ โอ้ยแน่นเปี้ยบ่ต้องห่วงเลยนะครับ ทนทาน ใส่ไปเถอะ สามสี่ ปีพี่น้องไง
ดีใช้ได้
ลูกนี้เป็นลูกที่เฮ็ดแบบ แบบบ่มีบ่อนขัดบ่อนข้อง มันม่วนไปเบิด
เออมันเขาล็อกเขาลอยมันแล้วมันเถอะ
เออมันเข้าร่องเข้ารอยแรงลูกนี้ แน่นก็แน่น แต่ตีบ่เนี่ยเนาะ
อืม
น่าสิเอาลงเนี่ยนะครับ เชือกที่อยู่หลังเนี่ย เอาลงทางข้างซะ
อืม
มันบ่งามแบบเนี้ย นี่เอาลงแบบนี้
เออ
นะครับ เอาลงแบบนี้ งามกว่ากัน เอาขึ้นตั้งไว้เทิงๆอันเนี้ยมันบ่งาม มันเป็นลายๆจั่งใดบุ เอาลงซะ เอาลงแบบนี้ แบบเนี้ย แบบนั้น งาม นะครับพี่น้อง ก็เฮ็ดเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็รอ รอตอนนี้น้ำมาถึงน่าจะสมอทอดนะครับ เขาเจ้าว่าจั่งซั้น ก็รอรอรอเบิ่งนะครับ ว่ามันสิมาฮอดเราบ่ ก็เอาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ เริ่มต้น เริ่มจัดการได้แล้วนะครับ คันผู้ใดสิใส่นะ คันผู้ใดสิเฮ็ดนะครับ เริ่มจัดการเฮ็ดได้แล้ว ก็วิธีการเฮ็ดบ่าวนุก็เฮ็ดตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ก็ฝากไว้เฮ็ดเป็น playlist ไว้แล้วนะครับ พี่น้องก็ไปเบิ่งนะครับ มันละเอียด คิดว่าน่าจะเฮ็ดกันได้อยู่ดอกนะครับ ตั้งแต่บ่าวนุก็เอาตั้งแต่ตัดไม้มาเฮ็ดขนงลอบเลยนะนะครับ คิดว่าก็คิดว่าละเอียดพอแล้วนะครับ ก็อยากให้พี่น้องเฮ็ดเบิ่งนะครับ มันทน ทนกว่าลอบพลาสติกเยอะนะครับ ถ้าเราบ่เอาไปแขวนตากแดดถิ่มๆขว้างๆนะครับ มันสี่ปีห้าปีอยู่ได้นะนะครับ เราใส่แค่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วเราค่อยมาล้างมาเก็บไว้ สี่ห้าปีอยู่ได้บ่มีปัญหานะครับ ก็อยู่ที่ไม้นำนะครับ ไม้นี่บ่นุมักไม้ซาง เพราะว่ามันบ่หนา มันบางพอดีนะครับ ผ่าแล้วลูบลูบลูบได้เลย ถ้าไม้บ้านน่ะ โอ้โห เนื้อหนา เหลาเมื่อยนะครับ เอาไม้ซางก็ดี เพราะว่าเราบ่ได้ บ่ได้ขด บ่ได้ บ่ได้ขด บ่ได้สาน มันก็บ่มีปัญหาดอกผมว่านะครับ ครับ แต่ว่าถ้าเป็นงานสาน ถ้าเป็นงานสานนี่มันก็สิบ่ดีนะครับ ไม้ซาง ถ้าเป็นงานสานบ่ค่อยดี แต่ว่าถ้าเป็นงานลอบงานไส้อะมันก็ได้อยู่นะครับแข็งแรงดี ไม้แก่นดีบ่เหม็นนะครับจุ่มน้ำบ่เหม็น ก็มี มีเซียนหลายคนเพิ่นก็บอกว่า ไม้ไม้ไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่บางอย่าง ไม้สีสุกอิหยังจั่งซี้บ่เหมาะกับการเฮ็ดลอบ เพราะว่าจุ่มน้ำมันเหม็นนะครับแต่ว่าไม้ซางเนี่ย บ่เหม็น นะครับ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราจุ่มน้ำเนี่ย ไม้มันสิเหลืองนะครับ ไม้ซางเนี่ยเวลาเราจุ่มน้ำปุ๊บ มันเหลือง งามเลยนะพี่น้องนะบ่ต้องทาแล็กก็งามนะครับ เนี่ยตอนนี้มันมันดำญ้อนควันไฟนะครับที่บ่นุอั่น ลนไฟมันดำจักหน่อย แต่ว่าลงน้ำไปนี่โอ้งามนะครับเหลี่ยมงามเลยนะไม้ซางนะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง ผมก็ว่า มันทั้งง่ายด้วย แล้วก็งามแล้วก็บ่บ่บ่เหม็นนะครับเวลาจุ่มน้ำบ่เหม็นก็โอเคเลย นะครับ ปีนี้ว่าสิเฮ็ดลอบ ปลาลดลอบประหลาดอีกจักลูกหนึ่งนะครับเป็นลอบถี่ยิบนะ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ปีกายผมเฮ็ดบ่บ่ทันละเอียดพอนะครับ เพิ่งเฮ็ดเป็นลูกแรก ก็เลยว่า ศึกษาเบิ่งก่อนจั่งค่อยมาเว้าให้พี่น้องฟังนะครับแต่ปีนี้ผมว่าสิเฮ็ดอีกลูกหนึ่งนะครับ ใช้ความเพียรหลายกว่าลอบปลาขะแยง พี่น้อง <laughs> ใช้ความเพียรหลายอีหลีนะครับก็ท่าเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้พี่น้อง ขอให้พี่น้องมั่นๆสุขๆทุกคนครับสวัสดีครับ